ฮัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony นะคะ ในอีเวนต์ Nightmare Reality มุมมองใหม่นะสำหรับใครที่ยังไม่ผ่านรีบเร่งมือเลยนะคะ เหลือเวลาอีกแค่1วันแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็สะสมเหรียญวิเศษไปเกือบ 400,000 เหรียญแล้วนะคะ เตรียมไว้แลกเป็นเพชรในวันพรุ่งนี้ ดูอันดับ community เราเหมือนเดิมเลย โหลดช้าอีกตามเคยนะคะ เล่นแป๊บแป๊บหนึ่ง เราก็น่าจะได้อวตารแล้วก็เพชร 20 เม็ด แต่ว่าไม่ได้แมวนิก แล้วเราก็จะได้เพชรอีก 30 เม็ด เพราะว่าเหรียญม่วงเราจะเอาไปแลกเป็นเพชรนะคะ เก็บได้เยอะแล้วพอสมควร อดได้แมวนิกเลยอะ เวลาตั้ง 11 วัน แต่ถ้าเวลาจริงก็ 10 วันนะ ถ้านับเป็นชั่วโมงชนชั่วโมงจะ 10 วัน แต่ถ้านับเป็นวันจะ 11 วัน เข้าใจอยู่เนาะทุกคน นั่นแหละ ระยะเวลา 10 วัน ไม่ได้เลยนะ แมวนิก ไต่ไปไม่ถึงนะคะ ได้เต็มที่สุดก็เท่านี้ 139 เพชรเรามี 276 แล้วนะคะ ว่าจะซื้อไฟไลท์แหละ แต่ว่าอีเวนต์มันก็จะจบละ ซื้อไฟไลท์ไปก็คงไต่ไม่ขึ้นอยู่ดี เพราะว่าอันดับขึ้นยากมาก พอมาถึงจุดนี้แล้วนะคะ ส่วนโพนี่ในโรงแรมเราก็ทำ quest เสร็จเรียบร้อยรับไปแล้วนะคะ ได้ฟรีนะคะ เป็นน้องแบ๊บซีด อยู่ไหนเอ่ย ครบแล้วขึ้นก่อนนี่ มีครบแล้วนะคะ Cutie Mark Crusader ก็มีครบ 4 ตัวแล้ว แล้วก็ได้รับรางวัลไปแล้วด้วยเป็นเพชร 20 เม็ดนะคะ น้องตัวเล็กมากๆเลย ไปดูกันดีกว่า น้องอยู่บ้านหลังนี้ ไหนอะ นี่บ้านนี้นะคะ สโมสร Cutie Mark Crusader นะคะ น้องอยู่นี่ อยู่ที่สโมสร Cutie Mark Crusader มีนี่ด้วยนะ แกบบี้ ไหนตัวน้อง นี่ อ้าว ตัวเล็กมาก ดูสิ ลูกม้าน่ารักมากเลยอะ พวกม้าเด็กนะ น่ารักจริง quest เป้าหมายวันนี้เรายังไม่สำเร็จสัก quest เลยนะคะเนี่ย 0/120 อยู่เลยเดี๋ยว จบคลิปนี้เราก็จะไปทำ quest ให้เสร็จละ มีให้กำจัดค้างคาวด้วยนะ 3 ตัว 3 กลุ่ม นี่ไงเจอแล้วสีม่วงอีกหนึ่ง แล้วเก็บ เหรียญเก็บอะไรก่อน ได้แล้ว1เควสนะคะ เหลืออีก100แต้ม เราให้อาหารฟาร์มยังนะ แล้วก็ให้น้องหมูพอไหม โอเคพอ ได้เพชรมาเพิ่มเป็น282แล้ว ใครที่ยังไม่ได้แบบซีดก็สู้ๆนะคะ ถ้าเกิดว่า มันเก็บโทเค็นไม่ได้จริงๆ เราก็เล่นไปเรื่อยๆก่อน จนใกล้จะหมดเวลาสักชั่วโมง2ชั่วโมงค่อยมาตัดสินใจใช้เพชรซื้อนะคะ เราก็พยายามเก็บโทเค็นมาเพื่อที่จะให้มันลดราคาให้เราเสียเพชรน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะ ทุกคน มีอะไรอีก แล้วก็อีเวนต์มินิเกมทองฟ้านะคะ เราเพิ่งเล่นไป เราอยู่อันดับที่ 18 นะคะ ก็ผ่านวันเสาร์กับวันอาทิตย์ไปได้ เราก็จะได้รับนักเรียนมิตรภาพสุดชิล ก็จะอดทนเล่นไปนะคะ ส่วน โพนี่นักช็อปส่วนตัวก็คงไม่ได้เล่น อุ๊ย นี่ไงตัวใหม่ที่เราเอาลง น่ารักนะ นักท่องเที่ยวรีสอร์ทยิ้มแย้ม นางสวยมาก คลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยทุกคน ทุกคนก็ผ่านกันแล้วด้วย หลายๆคนนะคะ อีเวนต์นี้ไม่มีรางวัล เขาเรียกอะไร รางวัล community เป็นของตกแต่งเนาะ แต่จะได้เป็นอวตารแทน น่าจะเปลี่ยนจากเพชร 20 เม็ดเป็นอวตาร แล้วเปลี่ยนจากอวตารเป็นของตกแต่งที่มันเกี่ยวกับอีเวนต์ Nightmare Reality มุมมองใหม่เนาะ ทุกคนว่าไหม อยากได้ของตกแต่ง ด้วย เพราะของตกแต่งได้น้อยมากเลย ได้แค่อันนี้ ใช่ไหม แล้วก็บัลลังก์ แล้วก็ร้านค้ามา1อันเนี่ย เนาะทุกคน โอเค คลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่รู้จะพูดถึงเรื่องอะไรแล้ว Spike ก็อย่าลืมไปเปลี่ยนชุดใส่เล่นกันนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าอัพถึงเลเวล 77 แล้วก็จะได้ครบ ทุกชุด สำหรับใครที่สงสัยว่าอัพไปเต็มเท่าไหร่ก็จะตันที่ 90 นะคะ ส่วนหัวส่วนตัว 90 อัพเต็มแล้วได้อะไรก็ไม่ได้อะไร ได้แค่รู้ว่าเต็ม 90 นะคะ ไม่ได้อะไรพิเศษเลย เพราะฉะนั้นพออัพถึงจุดที่เราสู้บอสได้ เราก็พอไม่ต้องไปอัพเพิ่มให้มันเต็มให้มันตันนะคะ เก็บเหรียญม่วงไว้แลกเพชรวันพรุ่งนี้ดีกว่าเนาะทุกคน อย่าลืมนะพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะ ไม่ใช่วันจันทร์นะ แต่เป็นวันอาทิตย์ตอน6โมงเย็นนะคะทุกคน โอเค คลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะคะ ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้มา รับของรางวัลพร้อมกันเนาะทุกคน